สวัสดีครับ มา พอดีผมยังไม่ได้เล่นไอ้ด่านนี้นะ ผมขอเล่นนี่ก่อนนะ เป็นโหมดท้าทาย ระดับไฮเวย์ เสียงเกมนี่ดังครับขออภัย ผมอาจจะต้องแหกปากเล็กน้อยอาจจะพูดเบาก็ขออภัย บอสอึดมาก แต่มันก็ตายอยู่ ตัวต่อไปมาเลย งูเห่าไอเวน มันยังไม่ได้พ่นทำหาเลย เอาเลยตายตายไป เนี่ย รำคาญอยู่ เราจะได้เริ่มด่านใหม่แล้วดีครับ เราเคยสู้ผ่านพวกนี้มาแล้วล่ะ นี่ก็ใช้เวทสายฟ้านะจบ ตอนนี้ผมแข็งแกร่งมาก ไม่มีใครหยุดยั้งผมได้ตอนนี้ ไอ้ตัวนี้ใช้อะไร ใช้ไฟ ไอ้นี้ใช้น้ำแข็ง ตัวหินนี่หว่า เอ้ย ไอ้ตัวนี้สู้ยาก ไอ้ตัวนี้โหด ไอ้ตัวนี้โหด เอาอยู่ เอาอยู่ ยังมีอีกใช่ไหม ไม่มีตัวนี้ตัวสุดท้าย จอมเวทพลังเพลิง กูสงสัยว่ามันมีท่าโจมตีแค่นี้เหรอเพื่อน คือยังไงแค่นี้เหรอ โหแม่งโคตรกาก มันใช้บาเรีย เสียงเกมแม่งดังมากเว้ย ดังจนกูพากอะไรไม่ได้ยินอ่ะ ไปอ่านต่อไป นี่มันเป็นข้อเสียของเกมนี่ไง เปิดแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะเสียงอ่ะ ไม่ได้เปิดเสียงดังอะไรเลยนะ ไอหมีไอโคโรล่า วิ่งไปไหนวะ มานี่ดิ ยังไม่ตายอีก เอานี่ยิง โอ้มันก็ยิงไม่โดนเลยเนาะ โอ้ เริ่มรำคาญตัวนี้แล้วนะ เนี่ยเยอะเกินบางที ใช้ทุกท่าแล้ว มาอยู่ด้วยกันดิ ไปใครไปมันแม่งดิ โว้ย มาเลยพวกเวน หินยักษ์ ไซคอก มันจะขอมาใช้มาปั้นเหรอ เนี่ยมึงก็ใช้ไปท่าเดียวแล้วเนาะใช่ไหม โอเคช่างแม่งละ ถ้ามันเป็นอยู่แค่นี้กูก็ไม่สนแล้วนะ ต่อยเป็นอย่างเดียวแม่งอย่างอื่นไม่เป็นหรอก จะบอกนะว่ามีสตอรี่ คนต้องกดเร็วๆหน่อยนะครับ น่าจะยาวไปหน่อยดูทรงนะ บางทีแม่งก็ โอ้ยแมลงครับพอไป ไม่รู้ว่าต่อหรือแมลง โอเคนะ ยังไม่โอเคยังไม่จบ ไป แต่ผมคิดว่าเสียงเกมนี่ดังนะครับ เสียงอะไรหมีนี่ทำเหี้ยไม่ได้หรอก อุ้ย รูปแบบใหม่ พลังของคนป่า คนป่าคนดง ไอตัวหมีก็มาบอกคนกูอยู่ มันจะมาทำเหี้ยอะไรกัน ไอ้ควาย ไม่ชอบไอตัวนี้มันโดด โอ้ยไม่ได้อย่างนี้ S S โอ้ยสายฟ้าช็อตแรงมาก อย่างนี้เลย ยังไม่จบนี่วายวาย รู้ด้วยว่าจบแล้ว ยังมีอีกดี โคตรเกลียดเลยแม่งวิ่งใครวิ่งมันเนี่ย มึงอยู่ด้วยกันดิ ไปไผไปมันเนี่ย สวย โอ้ยโอ้ย โอ้ยกอริลล่าครั้ง ไหนวะ โอ้ผมเกลียดมากเลยมันชอบแยกออกจากกันนะครับแล้วมันเล่นยากนะ แต่ว่าเหี้ยมากเว้ย เหี้ยจริง มึงจะคุยยาวมึงก็คุยยาวเนาะ คุยสั้นคุยสั้นเกิน กดแล้วแม่งข้ามทั้งตอนเลย มันวางระเบิดเลยเหรอวะ ลองเหยียบดูไหม โอเคระเบิดจริง แบบนี้ลำบากเลยนะเนี่ย ระเบิดแรงด้วย โอ้ยแม่งมาไปเยอะเลยควาย ชิบหายแล้ว ต้องรีบฆ่ามัน วางระเบิดเยอะมาก รอเลยไป ก็กวนตีนไม่มาระเบิดเสียงเหี้ยเลย โอ้ยเยี่ยมมาใส่ไป3ดอก อะไรเนี่ย มีไอตัวเป่าขลุ่ย ด้วยนะครับ ไฟมาจากไหนวะ ผ่านทีก็คุยทีเหรอไอ้พวกนี้ ยังไงครับพี่ ขอกดข้ามไปเร็วนะครับ เพราะว่าซับมัน ช้ามาก มันยังไงก็ไม่ได้อ่านอยู่แล้ว ไม่ต้อง7ด่านเลยนะ7ด่านเนี่ยว่าเยอะนะ อยู่ไหน อยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยววางระเบิดอย่างเดียวเลย โอ้ย พอแล้วไอ้ควายรำคาญเนี่ย อุ๊ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มังกรน้ำแข็ง เอายังมีอีกเหรอวะเนี่ยโอ้โห เหี้ยมึงวางพัด กูเข้าไปหามึงไม่ได้เนี่ย ไฟ น้ำแข็งต้องเจอน้ำแข็ง โอ้ยเป็นด่านที่ตึงมาก โอ้ โหไม่โดนสักตัว ควาย ทำอะไรวะ รู้ความสามารถนะ แค่เนี้ย ถ้ามีแค่นี้ก็ตายเลยนะครับจบ ไอตัวนี้บินบ่อยนะ มาด่านต่อไป ยังตึงอ่ะวันนี้เอาเต็มๆเลย โอ้ย ลูกดอกสีม่วงก็มาแล้วคราวนี้ อุ้ยหมาป่าแล้ว หนีไปไหน มังกรอีกแล้ว มังกรน้ำแข็งด้วย เข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ มันเยอะไป โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหยังไม่จบ นี่เจ้าหรือว่าจะ สีม่วงเหรอไหนลองโดนนี่เป็นยังไง วิ่งไปทำเหี้ยอะไรขนาดนั้น โอ้กูเหี้ย ตายแล้วอันตีมันไม่แดกกูไม่เนี่ย วัด อ๋อสถานนั่นแหละ ทำให้จะจบฮะ อุ้ยมันเสียงเพลงในภาค2เลยนี่จำได้อยู่เสียงเพลงนี้ คุ้นๆเคยเจอ อะไรวะ โอเค พอก่อนดีกว่าวะ นะพอก่อนพอไว้ วันนี้ดีแต่อะไรแปลกๆกว่าวันนี้ อ่านก็วิ่งอะไรไม่รู้ นี่เต็มแล้วเลย โอเคนะก็เอาไว้ต่อ part หน้านะครับ นี่ได้มาเยอะเลยช่วงนี้ part หน้าครับเจอกันใหม่ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe กันนะครับ